โอ้แรงแท้ เดียว เต็มจัดเต็มพี่น้อง โอ้ สุดยอด ลั่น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  โอ้ โหดโหดไปไม่ได้ ถอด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 ลูกมันออก โหดเกินครับที่เด็ดในงานครับ โหดเกินครับโหดเกิน โอ้มีบันเทิงเนี่ยครับติดลมพี่น้อง โอ้ จะทำยังไงครับจะไปได้ไหม โหดจริงครับ มันใหญ่เลยครับมันใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เกาะเกาะตรงคันซีมาเลยเด้อเกาะตรงคันซีมาเลย ไม่งั้นไม่งั้นเอาสิบล้อดึงก็ได้ก่อน
ต้องการความช่วยเหลือแล้วครับคันนี้สิบพ่วง
เอาสิบล้อคันขาวดึงถอยก็ได้ เอาสิบล้อคันขาวดึงก็ได้ นั่นน่ะคันขาวคันขาวนั่นน่ะคันขาวน่ะดึงถอยไปก่อน
โหดจึกหุดยุสุดโหดพี่น้องทีเด็ด เอาไงดีครับงานนี้ จะถอดพ่วงออกหรือเปล่าครับจะถอดเอ๊ะจะถอดอันนั้นมันออกไหมลูก
ถอดอะไร
ลูก
ฮะ
ลูกมัน
ลูกอะไร
ลูกข้างหลังเล็ก
อะไรลูกข้างหลัง
ลูกพ่วงลูกพ่วง
ไม่รู้เหมือนกัน
เลิฟดีครับ โอ้ดีครับโอ้เลิฟไหนเอารถมาไหม
อยู่ข้างหลัง
ลูกข้างหลังโอ้
แล้วฝนมัน
คันสีม่วง
เมื่อวานทั้งวันเนาะ
ก็
แบบ
งานเข้า
ช็อตแบบโอ้โหวันเล่นเป้หมดเลย
ช็อตเด็ดเลยครับ บันเทิงครับงานนี้ จะจะไหวไหม
มันลื่น
มันลื่น
มันลื่น ข้างหลัง
มันต้องถอดถอดอันนี้ออกลื่น
มันจะลากกลับคืนหรือเปล่าเมื่อกี้ รถไถอยู่ข้างหลัง
มันจะลากไปไหม เมื่อกี้ควันท่วมเลย เดี๋ยว ติดตามชมจะเอายังไงต่อครับ มันลื่นครับมันลื่นครับไม่ได้ติดครับ เดี๋ยวจะทำไง เอาหกล้อออกก่อนครับ เดี๋ยวใช้ความรุนแรงครับ
ข้างหลังออกให้หน่อยคันขาวคันเนี้ยยกคันเนี่ย
เรนี่ดังสนั่นเลยครับดังแรงมากครับโอ้ โอ้ โอ้ถอยได้แล้วครับ โอ้เอาคันใหญ่มาเลย เหมือนตัดเหมือนตัด โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เกือบเกือบ เกือบแล้วครับเกือบนิดเดียวครับโอ้ย มันมันลื่นครับมันลื่นครับ แม่ มันลื่นครับเมื่อกี้ โอ้ยเกือบแล้วเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย ดำลงดำลง เกือบมันไหลแล้ว เกือบแล้วครับผม เอาเอา เอา คันนี้ก็ติดครับโอ้ เอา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 
พระเอกพระเอกของงานเลยนะเนี่ย
เพลงงานนะครับเพลง
พระเอกของงานเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
เพลงงาน เพลงงานครับ โอ้ เบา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  โอ้ เมื่อกี้สไลด์ครับเกือบโดนกระบะ กระบะหกล้อครับ โอ้ เบาเบา โอ้โหดเกิน โหดมากครับพี่น้องโอ้วันท่วม โอ้ควันท่วมควันท่วม โอ้โห โอ้ ขึ้นได้แล้วครับโอ้ยเหม็นเหม็นขาดไหมครับ โอ้เมื่อกี้อะไรเกือบโดนอ่ะ เราจะนิดเดียวอ่ะ
เออ
ใช่เกือบโดนกระบะ ฝนตกเต็มวานนี่
ในเมื่อวานฝนตกทั้งวันน่ะ
ใช่มันลื่น
ฝนตกทั้งวันทีนี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยบันเทิงครับ
โอ้เสียวุฒิก็มาครับ
บันเทิงครับ ดินด่วนครับดินด่วน
เสียวุฒิดินด่วน
ดินด่วนตีเล็กสายมัน สาวนุ่นดำซิ่ง
เอายังไงดี
เจเลิฟ
เปลี่ยนที่
เกือบรอ
หรือว่า ยังไง มันต้องเปลี่ยนที่ถมอ่ะ
โอ้บน
ถ้าถ้าเข้าตรงนี้หมดสิทธิ์ครับเข้าไม่ได้
ไม่มีรถจกครับนี่อย่างนี้แหละ จะตามสายร้อนมาแล้วตาม ตามสวัสดีครับเออเดี๋ยวในรถเอามาในรถ อู้หู
โอ้
รถรถได้เอามาไหมครับ
เคยจะลุ่มเลย
ไปอยู่ข้างหลัง เขาไม่เอารถออกรถนี้มารถจก
ลูกไว้เลย
ว่ามันตกมันตกเมื่อวาน เทหมดเลย จะเทตรงไหนครับนี่ โอ้หลากล้อเลยครับดู
โอ้
โอ้
ย เสียอย่างเดียวนะพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับ
พื้นที่แคบพื้นที่แคบ เบิ่งครับนี่ ดูครับหน้างานครับ เดี๋ยวเราดูจะเทตรงไหนครับนี่ สิบแปดล้อ เบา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  เดินหน้าเดินหน้าเกือบเกือบ เกือบตำเสาครับ เกือบตำเสา รถนี้ก็ติดครับ โอ้ยบันเทิงครับบันเทิง
เคลียร์รถข้างหน้าตรงนี้ออกให้หน่อยอีซูคันขาวเนี่ย แล้วก็หกล้อสองคัน ถอยไปโน่นก็ได้หกล้อนั่นน่ะ พอเจริญทรัพย์อ่ะพอเจริญทรัพย์ถอยไปเลย
ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับเดี๋ยวรถพ่วง รถพ่วงเขาไม่ได้ครับ
ครับผมแจ้งอยู่กับใครครับ
โอ้ลำบากเลยครับ เหลืออีกเยอะเลยครับหลายคันนะครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วง